นะคะ ได้แล้วโอ้โห
แกะตรงนู้นก่อนแกะตรงนู้นก่อนเธอจะต้องรอคอยอย่าใจร้อนค่ะทำให้สำเร็จ
แป๊บนึงค่ะ
ระวังกรรไกรโดนแขนตัวเองนะ ดูสิมันจะเป็นอะไรที่วุ้งอยากได้ ทายว่าเป็นอะไรอะ
สลาม
ตารางอะไรมากล่องใหญ่ขนาดนี้เจ๊จะห่อเธอแล้ว
ว่ามันต้องเป็นเซตอะไรกับเอลซ่าแน่นอน
แน่ใจ
ใช่ชุดเอลซ่าหรือว่าอะไร
แม่ว่าบุ้งต้องไม่ชอบอันนี้บุ้งต้องให้แม่
ทำไมอ่ะ
หรือให้คนอื่นแน่นอน
เออเดี๋ยวดิ
อะไรอะ
เห็นมันตุ๊กตาอะไรสักอย่าง รู้ไหมคะทุกคนแท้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 
ใส่ซาวเองเนี่ยเหรอ
วุ้งใช่วุ้งจะอันนี้ของวุ้งแน่นอน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรคะ อุ้ยบุ้งอะไรอะอะไรอะ
ตุ๊กตา <laughs> มาข้างเลยไม่ให้ใคร
ดูซิแกะดูสิคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ นี่เพื่อนผักบุ้งคือจะตัวเท่าผักบุ้งเลยนะเนี่ย
เอา แต่มัน ขามันอ่อนแรง
ถ้าเป็นตุ๊กตาหมอนนี่ต้องแกะข้างล่างก่อนดูซิว่าคนนี้เอลซ่าคนนี้เป็นเพื่อนของลูกได้หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่
ดูนะว่าจะสูงเท่าผักบุ้งหรือเปล่า นี่ทุกคนดูนะคะโอ้โหนอนยิ้มอยู่ตรงนี้แกะตรงนี้สิคะลูกแกะตรงนี้สิคะ ตัดสิตัดยังไง โอ้อะไรตรงนี้เนี่ย
มา
มันยังไม่ขาด
นี่
อ่ะแบบนี้นะคะทุกคน
ออกมา
โอ้โหกระโปรงยาวมาก
โอ้โหโอ้โห
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่
จับยืนดูสิเอายืนดูสิอุ้ยนี่ขายาวทุกคนดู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 นี่คือขาเขายาวมากนะนี่
มีรองเท้าแก้วด้วย
เอาวุ้งยืนดูสิจับเอลซ่ายืนอยู่ข้างๆลูกสิ เราอยู่ข้างนอกนี่ไหมเราอยู่ข้างนอกนี่ไหม คือเอลซ่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่ามาวาดูขานะคะทุกคนเกือบตัวเท่าผักบุ้งแล้วใหญ่มากผักบุ้งดูชุดแบบสวยมากนะทุกคน
มันคือหมอนข้าง
หมอนข้างจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยมันมีผ้าเนี้ยด้วย
เห็นไหมโอ้โห ลองเต้นรำกับเอลซ่าดิเพลง3 2 1
เย้ หนูรู้ละหนูไม่ใช่เอลซ่าตัวจริงเอลซ่าตัวจริงมาละ
อ่ะ อ่ะโอเค
Lady Go Lady Go I'm one and a winner
ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
นี่ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะเดี๋ยวแม่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งซื้อกันได้เอลซ่าตัวใหญ่ๆนี่คือน่ารักผมดูผมดิผมคือน่ารักมากทุกคนแก้มแดงนะแล้วก็นุ่มนิ่มนะเนี่ยนุ่มนิ่มไหม อะไรมีคนมาเคี่ยวหนึ่งคนนะ ดีใจไหมคะ
ดีใจมากมีเพื่อนด้วย
เต้นระบำกับเจ้าหญิงสิคะ Let it go Let it go
เจ้าหญิง ลำเต้นหลัง เจ้าหญิงรอนะ มาเตะบอลเอลซ่ากับเจ้าหญิง
เอาเอลซ่าไปเตะบอลเจ้าหญิงเอาดูซิดูซิ
มาเรารู้แหละ
ดูนะเอลซ่านอนคือกับตัวเท่าบุ้งแล้วอะใหญ่กว่ามาวา
เอลซ่า
คุณคะคุณจะมาเตะบอลกับเอลซ่าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ให้เอลซ่าเตะบอลไปหาแม่ดีกว่า
ให้เอลซ่าเตะบอลไปหาแม่เหรอ
หนึ่งสองสาม
มามามาโอ้ไปเอลซ่าไปเตะกับแม่โอ้เอลซ่าเตะบอลเก่งมากเอ้ยเอลซ่าให้แม่แล้ว เอลซ่าให้แม่แล้ว เอลซ่า
แล้วเธอจะเตะมาทางนั้นทำไม
ฉันไม่เห็นฉันจับกล้องอยู่ค่ะ Nope. โอ้โห นะนี่ทุกคน
เอลซ่าตายแล้ว
เอลซ่าตายโดนหัวเอลซ่านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเอลซ่าตายแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปกดสั่งได้
Subscribe
ใต้ลิงก์นี้นะคะ
ใต้ลิงก์นี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอลซ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตัวใหญ่หัวใหญ่กว่าหัวผักบุ้งอีกทุกคน
ดูดิหัวใหญ่จริง ดูดิ